เสี่ยง ประเมินความเสี่ยงในทุกๆวันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพราะว่ามันจำเป็นมากเลยคุณพ่อคุณแม่กับเด็กๆจะได้ประเมินความเสี่ยงสัปดาห์ละสามวันนะคะคือวันอาทิตย์วันอังคารและวันพฤหัสค่ะเรายังทำต่อเนื่องแต่สำหรับตัวครูจิตเองครูจิตจะประเมินทุกวันทั้งเจ็ดวันเลยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่อ่าไม่ต้องเบื่อกันนะคะหมั่นประเมินตามความเป็นจริงนะคะแต่สำหรับน้องคนไหนที่อยู่หมู่บ้านในกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะที่ทางการประกาศนะคะก็สามารถแจ้งในไลน์ส่วนตัวครูจิตได้นะคะแต่ถ้าในช่วงที่เราเปิดเทอมสมมติหากเราได้เปิดเทอมแต่ตอนนี้ยังไม่กำหนดวันนะคะเราได้เกิดเปิดเทอมสองที่มาเรียน onsite จริงๆวันไหนน้องๆที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะทางคุณหมอเขาก็ขออนุญาตให้น้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านกันก่อนนะคะเอาละค่ะสำหรับการประเมินพัฒนาการของเด็กๆอันนี้ที่กำลังพูดถึงกันเยอะเลยคุณพ่อคุณแม่ก็กังวลว่าเราเป็นพี่อนุบาลสามแล้วจะขึ้นปหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นครูจิตก็จะต้องมีวิธีการนะคะเดี๋ยวครูจิตก็จะแจ้งทางคุณพ่อคุณแม่อีกทีเนื่องจากน้องบางคนอยู่ที่บ้านน้องบางคนไม่ได้มาโรงเรียนเลยนะลูกเราจะมีวิธีประเมินพัฒนาการยังไงตอนนี้คุณครูกำลังวางแผนประชุมกันอยู่นะคะแต่ที่สำคัญครูจิตกับครูอ๋อยพี่อนุบาลสามจะต้องหมั่นส่งคลิปที่เป็นการฝึกอ่านนะลูกเป็นทักษะคำพื้นฐานสำหรับพี่อนุบาลสามที่จะขึ้นปหนึ่งอะค่ะเราจำเป็นต้องรู้อ่านออกเขียนได้แล้วนะลูกนะปกติเทอมสองนี้ครูจิตจะสอนน้องฝึกอ่านสะกดคำแล้วนะคะเพราะหนูจะเป็นพี่ปหนึ่งและยิ่งเราไม่ได้มาเรียนเต็มที่แบบนี้นะคะครูจิตก็เป็นห่วงกังวลอยู่เดี๋ยวกำลังหามาตรการจะเสริมน้องนะคะเอาละค่ะสำหรับ การเรียน การค่าเทอมนะคะเนื่องจากค่าเทอมเนี่ยลูกเทอมสองนี้นะคะจำนวนค่าเทอมเต็มนะลูกอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะคะแต่เนื่องจากน้องๆไม่ได้มาโรงเรียนทางเรียนเขาลดพวกอาหารกลางวันพวกเรียนดนตรีว่ายน้ำอะไรไปด้วยลดไป สามพันห้าร้อย บาทเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองก็จะได้ชำระค่าเทอมสองเพียง ห้าพันสองร้อยห้าสิบหก บาทถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะปรึกษานี้ครูจิตจะมีเบอร์ครูแอดฝ่ายการเงินให้เพื่อการตอบคำถามที่ชัดเจนนะคะแต่ว่าเรื่องค่าเทอมต่างๆเนี่ยค่ะด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เราสามารถผ่อนชำระได้ก็ลองมาปรึกษาฝ่ายการเงินได้นะคะ และท่านใดจะมีข้อซักถามอะไรอีกไหมคะ เช่นด้านต่างๆค่ะ พี่ภูได้มีอะไรจะซักถามไหมคะ อ่าแล้วก็ครูจิตเมื่อเช้าครูจิตส่งมันจะเป็นแบบสรุปนะคะแบบสรุปที่น้องกับคุณพ่อคุณแม่ประสงค์จะให้น้องมาเรียนออนไลน์ onsite อะไรนะคะอ่าครูจิตไปแล้วปรากฏว่าห้องเรียนอนุบาลสามทับหนึ่งนี้เราแยกกันนะลูกสามทับหนึ่งนะมีคน ประสงค์ที่จะมาเรียน onsite ที่โรงเรียนเพียงแค่สิบหกคนนะคะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านสิบสองคนแล้วก็ on hand เจ็ดคนส่วนอนุบาลสามทับสามมีแจ้งมาเรียน onsite ที่โรงเรียนแค่สามคนค่ะครูจิตจะแนบรายชื่อไปให้นะคะถ้าหากน้องคนไหนเปลี่ยนใจยังไงแจ้งครูจิตได้นะคะเอาค่ะมีอะไรจะซักถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ครูจิตกับคุณครูทุกท่านก็เป็นห่วงสุขภาพเด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วยกมือหน่อยค่ะ มีใครโอ้คุณยายพี่อ้อนคงใครฉีดเอาพี่เกตก็ฉีดเหรอครับ <laughs> หรือว่าคุณแม่ ครูจิตนี้บูสเข็มสามไปเรียบร้อยแล้วคุณครูนะคะอ่าทางโรงเรียนก็ขอความร่วมมือว่า ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนี่อาจจะขออนุญาตให้น้องเรียนออนไลน์ก่อนแต่ถ้าท่านไหนครอบครัวไหนฉีดวัคซีนไปแล้วนี้น้องก็มาเรียน onsite ที่โรงเรียนได้ช่วงนี้ก็จะเห็นแต่ละหมู่บ้านนะคะเริ่มทยอยไปฉีดวัคซีนที่ศาลเจ้าฝางบ้างที่โรงพยาบาลอื่นกันบ้างค่ะอาจจะมีไข้นะคะเวียนหัวนิดหน่อยนะคะแต่บางท่านก็ไม่แพ้ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลยค่ะ คุณแม่พี่ต้นคุณแม่พี่ไตเติ้ลมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ เปิดไมค์ชี้แจงแนะนำได้ค่ะ แม่พี่บาวนี่ละคะ ตอนนี้พี่บาวนี่อยู่อยู่ไหมคะหรืออยู่ทางแม่ขีคะ
แม่เปิดไมค์ละ
คุณแม่ขี่ค่ะ
อ๋อค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการประชุมของเทอมสองอ่ะคุณแม่พูดได้เลยค่ะ
ไม่เขาให้คุณแม่คนนี้พูด
เด็กๆพูดด้วยเด็กๆทักทายกันก็ได้ค่ะ
ดึงหูพูดสิ
เดี๋ยวครูจิตก็จะ
ดึง
เริ่มไหม
พยายาม อะไรนั้น
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
กูลาโปชีฮะเราไปตั้ง
เด็กๆคงคิดถึงกันเดี๋ยวครูจิตจะพยายามปรับปรุงรูปแบบการสอนซูมนะคะครูจิตยังกุกกุกขักขักอยู่เลยแล้วก็การส่งคลิปวิดีโอเดี๋ยวจะพยายามหาเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะเพราะเราเป็นพี่อนุบาลสามแล้วนะคะภาษาไทยโดยเฉพาะการฝึกอ่านสะกดคำเบื้องต้นง่ายๆที่เป็นคำพื้นฐานของระดับประถมวัยให้เรานะลูกเพราะว่าเราเป็นพี่อนุบาลสามเทอมหน้านี้หนูจะเป็นพี่ปหนึ่งแล้วนะคะ เอาละค่ะถ้าหากเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะถ้าหากคุณพ่อคุณแม่
มีมน
ยังนึกข้อเสนอแนะหรือคำถามอะไรไม่ได้เดี๋ยวให้พิมพ์ในไลน์ส่วนตัวครูจิตได้เลยนะคะครูจิตจะนำมารวบรวมไว้ให้ค่ะสำหรับวันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณ
บ๊ายบาย
ทุกท่านที่สละเวลามีค่ามาร่วมนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะคุณครู
บ๊ายบาย
ให้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคิดถึงน้องทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวครูจิตจะส่ง
ค่ะพี่กัน
ท่านผู้บริหารให้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
น่าดูคนเดียว
ขอแม่โบใกล้หัวพี่ตรงหูพี่ อืม
แม่
ค่ะ เสร็จแล้วเขาออกกันหมดแล้วลูกเห็นไหม อืม